สวัสดีค่ะ วันนี้ออยจะมาแนะนำอาชีพเสริมสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มขายลอตเตอรี่นะคะนี่ สำหรับมือใหม่นะคะ มาฟังทางนี้เร็ว มา อันดับแรกนะคะ ก่อนที่เราจะขายลอตเตอรี่เราต้องมาดูอุปกรณ์ก่อนว่าเราควรจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะสำหรับมือใหม่นะคะสำหรับมือใหม่เลยนะอันดับแรกคือแผงลอตเตอรี่นะคะ แผงลอตเตอรี่ บางคนที่ทุนยังไม่เยอะนะคะ เงินยังไม่เยอะมาก ยังไม่อยากใช้แผง เราสามารถซื้อเป็นฟิวเจอร์บอร์ดได้นะคะ เอามาทำเองได้เลย ต้นทุนฟิวเจอร์บอร์ดจะไม่ถึง 50 บาท ประมาณ 50 บาท แต่ถ้าเราซื้อแผงแบบเนี้ย อย่างแผงที่แม่ค้าใช้ตอนนี้คือ 33 คูณ 55 เซนนะคะ ตัวนี้จะอยู่ประมาณ 400-500 บาทนะ แต่ถ้าแผงเล็กกว่านี้ก็จะประมาณ 200-300 ตามขนาดที่เขาวางขายทั่วไปนะ อันนี้ต้องไปดูเองว่า ไปซื้อที่ไหนนะคะ แผงลอตเตอรี่อันดับแรกนะ ใครไม่มีใช้ฟิวเจอร์บอร์ดก่อนได้เลย อันดับที่ 2 คือแม็ก อันนี้ เอาไว้ติดลอตเตอรี่ลงแผง นะคะ แล้วก็มีลูกแม็กแบบนี้นะคะ แม็กออยจะใช้เป็นยี่ห้อของแม็กเลยนะคะ หัวเขาจะตรงแบบอย่างนี้ เวลา เรากดอ่ะเดี๋ยวสมมตินะ เวลาเราติดตรงหัวมุมแบบเนี้ยถ้าหัวมันยื่นออกมาเยอะอ่ะ เราจะติดได้ไม่ชิดนะ อันนี้ออยก็เลยเลือกใช้เป็นของยี่ห้อแม็กนะคะ หัวมันจะสั้น หัวมันจะตรง เราจะติดได้แบบลึกมาก โอเค ผ่านไปสำหรับแม็กนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่อไปเป็นอุปกรณ์เสริม <laughs> ไม่ใช่อุปกรณ์หลัก <laughs> นะ อันนี้เครื่องคิดเลขมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะ ใครจะใช้เป็นเครื่องคิดเลขในโทรศัพท์ก็ได้นะคะ เอาไว้คำนวณต้นทุนกำไรของเรานะ อันนี้โอเคผ่านไป แล้วก็อุปกรณ์เสริมต่อไปจะเป็นตัวนี้นะคะ ถุงใส่ลอตเตอรี่ กันฝุ่นกันฝนได้นะคะ แต่อันเนี้ยที่ออยเลือกใช้เพราะว่าช่วงเนี้ยโควิด เราก็กลัวเนาะ เวลาเราจะจ่ายให้ลูกค้าเราก็จะฉีดแอลกอฮอล์ใส่ถุง มันจะได้ไม่เปียกลอตเตอรี่ด้วยนะคะ เวลาแบบอยู่ในแผงเราก็สามารถฉีดแอลกอฮอล์ได้ ตัวลอตเตอรี่มันก็จะไม่งอ ถ้าไม่ใส่ถุงเราฉีดแอลกอฮอล์ไปเลยอ่ะ ตัวลอตเตอรี่เปียกมันก็จะงอ มันก็จะไม่สวย แล้วก็ตัวเนี้ยเวลาฝนตกมันก็จะกันฝนให้เราด้วย ตัวถุงจะใส่คู่กับหัวของลอตเตอรี่ ชุด 2 ใบ 3 ใบ 4 ใบ 5 ใบแล้วแต่เลยนะ บางคนจะเลือกใช้แบบ แยกกันแบบนี้นะคะ แต่ว่าบางคนจะเลือกซื้อแบบถุงที่มีสกรีน ถ้าซื้อถุงที่มีสกรีน เวลาเราขายแบบ ใบเดียวเราก็ต้องซื้อถุงที่1ใบ6ล้าน ถ้าขายชุด2ใบเราก็ต้องซื้อถุงที่มันสกรีนชุด2ใบ12ล้าน แต่ถ้าใครไม่รู้ว่างวดนี้เราจะซื้อ ใบเดียวหรือ2ใบก็ใช้แบบออยก็ได้นะคะ คือ ไม่ต้องเอาแบบเขาสกรีนมาแล้ว เรามาเลือกใส่หัวเอานะ หรือว่าใครจะไม่ใส่อุปกรณ์เสริมตัวนี้ก็ได้นะ ช่วงหน้าฝน ก็อยากจะแนะนำว่าถ้าเป็นหน้าฝนใครที่แบบติดตัวลอตเตอรี่ลงแผงไปเลยแบบเนี้ย ติดลงแผงไปเลยก็ควรจะมีเป็นผ้าใบกันฝนนะคะ ผ้าใบกันฝนจะเป็นพลาสติกใส นะ เวลาฝนตกเราก็คุมได้เลย แล้วก็หาคลิปมาหนีบเอา ตัวนั้นก็สะดวกเวลา ติดลงแผงเราไม่ต้องติดตัวนี้ไม่ต้องเสียเวลามานั่งเอาลอตเตอรี่ใส่ถุงจะประหยัดเวลาแล้วก็ติดลงแผงเวลาฝนตกก็แค่คุมไปเลย ตัวนั้นก็จะสะดวกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อุปกรณ์เสริมหลักๆก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เก้าอี้ เวลาเราออกไปขายข้างนอกนะ บางคนอาจจะเลือกเป็นเก้าอี้ที่แบบพับเก็บได้อย่างเงี้ย เอาไปขายข้างนอกด้วย
จะไม่ได้ซื้อจักรยาน
เราจะได้แบบว่า เอ้ย ไม่ต้องยืนขายให้ปวดเมื่อยไง เราก็จะได้นั่งขายได้ เพราะว่าบางที่ที่เราไปขายเขาก็จะให้นั่งได้ไม่ว่าอย่างเงี้ย เราก็นั่งได้เลย โอเค อันนั้นคืออุปกรณ์เสริมนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะคะ ใครอยากจะอุดหนุนแม่ค้านะคะ ลอตเตอรี่ออนไลน์ทาง Facebook แล้วก็มี TikTok นะคะลอตเตอรี่นายหัวฟูนะ ค้นหาไปเลยลอตเตอรี่นายหัวฟูนะคะ ไอหัวฟู ไอหัวฟู อย่าลืมไปกดติดตามแล้วก็ช่วยซื้อเป็นกำลังใจแม่ค้าด้วยเด้อ ฝากหน่อยเด้อจ้า